เราจะมาสร้าง สะพานสร้างง่ายแต่สวยครับ ขั้นแรกให้ไปเอาไม้มาก่อนนะ เป็นไม้ spruce wood เป็นไม้ spruce wood ครับ เสร็จแล้วให้ไปเอาของทั้งบันไดแล้วก็ ทั้ง slab เป็นไม้ spruce wood ทั้งสองอันเลย เสร็จแล้วก็ไปเอา lantern มา เอา lantern หรือ torch ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น lantern ก็น่าจะสวยกว่า แล้วก็เอาเป็นรั้วไม้มา spruce เหมือนกันนะ มาเริ่มสร้างกันนะ ขั้นแรกวางไม้ spruce wood stair 2 3อันแบบนี้ เสร็จแล้วให้ วาง spruce wood slab แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้ทุบข้างล่างออก วางแค่ข้างบนนะ วางแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปจนถึงสุดทางเลย เกือบสุดทางนะ พอถึงประมาณนี้ให้มาต่อเติมแถวๆนี้ วางให้เหมือนกับฝั่งนู้นเลย วางบันไดครับ เสร็จแล้วก็วาง ต่อจากตรง อีกฝั่งมาฝั่งนี้ ต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วให้ เอา ไม้เป็นบล็อกเต็มมาวางเป็นกำแพงกั้นตก วางทั้งสองด้านเลย ด้านนี้มี lantern ไม่ต้องวางก็ได้นะ ทุบใบไม้ข้างบนนะ อันนี้ขุดผ้าไปหน่อยเดี๋ยวไปเอาดินมาอุดคืนนะ แบบนี้วางไปเลย มาแบบนี้ เดี๋ยวปรับให้มันมืดก่อนนะ เสร็จแล้วก็ให้เอา รั้วไม้มาวาง วางลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางไม้บล็อกเต็ม ก็วางต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงอีกฝั่งก็ทำเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เอา lantern มาแปะ ตรง สองมุม สองมุมตรงเป็นปลายเนอะ เสร็จแล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่ง ตั้งขึ้นมาแบบนี้ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้แนะนำให้ใช้เป็น lantern สีเหลืองนะ ถ้าเกิดเป็น lantern สีฟ้ามันก็จะออกมืดๆหน่อยนะ ต่อไปให้วางตรงกลาง วางทำเหมือนกันตรงกลางเลย วางไปนะ ส่วนตรงมุมนี้ให้วาง lantern นะ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ